ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ ตรงบ้านตัวอย่างนะครับ ที่เป็นบ้านไซส์2ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ วันนี้ขออนุญาต ถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับ ถนนที่เราเห็นข้างหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นเมนนะครับ ที่จะเชื่อมต่อระหว่างเฟส2แล้วก็เฟส3นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับ เราทำกว้างถึง 16 เมตรนะครับ ตอนนี้นะฮะยังไม่ถึง 16 เมตรเนี่ยก็ยังกว้างนะครับผม นะครับ แต่ว่าเราจะต้องขยายออกด้านข้างอีกนะครับ เพื่อให้ได้ขนาดมาตรฐานที่ 16 เมตรนะฮะเป็นถนนเส้นเมนหลักของโครงการนะครับ สำหรับทางเข้าของโครงการนะครับเฟส1นะครับจะอยู่ทางด้านหลังนะครับผม ครับ ตรงนี้เราจะอยู่ตรงบริเวณที่เป็นบ้านตัวอย่างของ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันฮะเพื่อลูกค้าที่ กำลังตัดสินใจนะฮะว่าจะจองเฟส2หรือว่าเฟส3นี้เนี่ยให้เห็นภาพกันก่อนนะครับผม ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบบ้านขนาด 2 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำนะครับ พื้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ 52 ตารางวานะครับ จะมีโรงจอดรถแถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ ให้ลูกค้าปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกผักสวนครัวด้านหลังได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับผม บริเวณรอบๆบ้านนะครับ บรรยากาศดีนะครับผม ถนนภายในโครงการก็กว้างนะครับ ถนนด้านหน้านะครับ ซอยนี้จะเป็นถนนกว้าง 16 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นร่องรอยว่ากำลังเตรียมที่จะขยาย ถนนเพิ่มไปอีกด้านข้างนะครับ ซึ่งข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของเฟส3นะครับ เป็นส่วนของโครงการในอนาคตนะครับ มาถึงตัวบ้านนะครับ ด้านหน้านะครับ ประกอบด้วยเฉลียงนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะใช้นั่งนะครับ นั่งเล่นนะครับ นั่งเล่นโทรศัพท์ทานข้าวหรือว่านั่งปาร์ตี้เบาๆตอนเย็นๆได้นะครับผม แล้วก็ มุมด้านหน้านะครับ ก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นดินนะครับ ให้เราสามารถตกแต่งปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าได้นะครับ ภายในห้องโถงนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ แล้วก็ใช้ ประตูหน้าต่างที่ค่อนข้างกว้างนะครับทำให้เรารู้สึกแบบว่ามันโล่งสบายนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีฉากกั้นนะครับ ซึ่งแยกระหว่างห้องโถงแล้วก็ห้องครัวนะครับ ห้องครัวนะครับของเราก็คือใช้ของดีเลยนะครับ เป็นของเกรด A เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ ไม่ต้อง ต่อเติมเพิ่มนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะสำหรับลูกค้าบอกว่าอยากได้เตาแก๊สนะครับ ก็สามารถซื้อมาตั้งไว้แล้วก็ ติดตั้งเครื่องดูดควันได้นะครับ ด้านบนนะครับ สามารถเจาะได้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือให้ลูกค้าที่อยากต่อเติม หลังคาไว้ตากผ้า หรือว่าจะเป็นครัวไทยนะครับ ก็สามารถที่จะต่อเติมเพิ่มได้นะครับ เนี่ยนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับผม ต่อเติมได้อีกเยอะนะฮะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมากด้วยนะครับแต่สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากต่อเติมถามว่าขนาดไซส์เนี่ยอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้เลยนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับผม ดูห้องครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาดูห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนได้นะครับเราจะมีห้องน้ำให้ในตัวนะครับห้องนอนตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นไซส์ 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ลงเฟอร์นิเจอร์พวกเตียงตู้นะครับได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับผม สุขภัณฑ์เป็นเกรด A นะครับแล้วก็ประตูนะครับใช้เป็นประตูไวนิลอย่างดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับผม ห้องน้ำห้องที่2นะครับแล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับก็ 3.5 คูณ 3.5 เมตรเช่นกัน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านครับไปชมบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับจะเป็นบ้านไซส์3ห้องนอนนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถสอบถามแล้วก็นัดมาชมโครงการได้ครับ เพราะว่าถือว่าเป็นโครงการที่ขายดีมากๆนะแล้วก็มีลูกค้าเนี่ย จองรอนะครับตั้งแต่เฟสแรกจนถึงเฟส2เนี่ยครับจองรอเยอะมากนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่หลังแล้วนะครับ